ไปอีกเรื่องหนึ่งค่ะกรณีดราม่านะคะ เมื่อนักร้องเสียงคุณภาพละมุนแบนด์ละมุนแบนด์มีใครบ้าง มีคุณปิงปองศิลศักดิ์มีพี่จักรชวิน และมีพี่ต้ามิสเตอร์ทีม งานนี้บอกเลยว่า 4-5 วันที่ผ่านมาดราม่าขุ่นหมองมัวมากในเรื่องราวของการแตกแยกหรือวงแตก กรณีนี้มีการโพสต์กลับไปกลับมา เริ่มต้นจากพี่ปิงปองโพสต์ ต่อมาตอบกลับโดยพี่ต้ามิสเตอร์ทีม และตอบกลับแล้วก็ย้ำอีกทีพี่ต้าก็คือโดยพี่จักรชวิน สนับสนุนโพสต์ของพี่ต้ามิสเตอร์ทีม งานนี้เราไปเจอพี่ต้า นี่คือการเปิดใจครั้งแรกค่ะกับทางบันเทิง Workpoint เรื่องราวจะเป็นอย่างไรพี่ต้าให้เกียรติเราบันเทิง Workpoint เล่าด้วยตัวเองเลย เชิญค่ะ
ก็จริงๆนะถ้าเกิดใครไปอ่านในข่าวจริงๆก็จะเห็นว่าผมพูดน้อยมากนะ
ครับ
ผมเป็นคนเลือกที่จะพูดแล้วผมเป็นพี่ด้วยแล้วก็แบบว่าเราก็ยังมีความเกรงใจกันอยู่
อืม
ในฐานะที่เราก็เป็นเพื่อนกันอะไรแบบเนี้ย
ครับใช่ไหมพี่
ไม่ละครับจริงๆแล้วเพราะหลังๆดูเราก็คุยกันทางตัวอักษรซะเยอะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นในไลน์หรือจะอะไรก็ตามแต่บางทีการ โทรเคลียร์อะไรอย่างเงี้ยมันบางทีก็ไม่จำเป็นอย่างที่ผมประกาศอะไรไปผมก็ไม่ได้เครียดอะไรขนาดนั้นนะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนทุกคนในวงการเนี่ยมันก็ยังเป็นเพื่อนกันได้หมดนะผมไม่มีผมยิ้มให้ได้ทุกคนครับไม่ต้องห่วง
อืม ครับครับแล้วทางพี่จักรล่ะพี่ก็โอเคเหมือนกันแบบ
ครับ จักก็โอเคครับก็จริงๆเราก็ move on กัน มาอยู่สักพักแล้วแต่ว่า
ใช่ครับ
ก็สภาพจิตใจก็ปกติดีครับผมก็นอนหลับสบายดีแล้วก็ได้รู้สึกว่าได้ทำอะไรให้มันเสร็จไปเอ้ยเราก็ต้อง move on ไปข้างหน้าก็ยังมีงานมีการต้องทำอีกเยอะสำหรับในปีนี้ครับ
ครับมันเครียดไหมพี่ตาแบบว่าจากแบบมันมีกระแสขึ้นมาในสังคมโซเชียลขนาดนี้
ไม่เลยโดยจริงๆแล้วผมต้องพูดตรงๆว่าผมค่อนข้างจะโดนทัวร์ลงมานี่น่าจะเป็นครั้งที่3ที่4แล้วในชีวิตเพราะฉะนั้นเราก็รู้สึกว่าเราก็ handle ไอ้เรื่องเหล่านี้ไว้ในมือได้ด้วยดีโดยการที่เรา ไม่ต้องไปเครียดอะไรกับมันยิ่งเหมือนกับมีดราม่าเข้ามาในชีวิตบางทีเหมือนเราก็ได้วัคซีน
เออ
ขึ้นมาแล้วเราก็รู้สึกว่า บางเรื่องมัน ก็แค่ตัดไปออกจากหัวไปเท่านั้น
อืม
เหตุการณ์เรื่องจริงมูลจริงจะเป็นอย่างไรก็ตามนะคะเคารพการตัดสินใจของทั้ง 3 ท่านในนามละมุนแบนด์เมื่อก่อนนะ แล้วก็สำคัญคือไอ้เรื่องราวของทัวร์ลงอย่างที่พี่ต้าบอกแล้วค่ะ บางอย่างมันเป็นวัคซีนถ้าเราข้ามผ่านไปได้ เราจะเข้มแข็งมากๆเลยค่ะ